ก็จะบินไปวันที่ 19 แล้วก็ไปโชว์นะคะ โชว์แรกก็คืออยู่ที่ Big Island Kona นะคะ ก็คืออยู่ฮาวายนะคะ แล้วก็อาทิตย์ถัดไปค่ะวัดลาวรัตนมงคลนะคะ ก็อยู่ที่ แคลิฟอร์เนียนะเป็น New Year Festival แมนบอกก็น่าจะ 6 เดือนนะคะ ก็จะทัวร์อเมริกาเกือบทุกรัฐนะคะ จะบินวันที่ 19 นี้แล้วนะคะ ถึงจะบินไปไกลแต่หัวใจก็ยังอยู่เมืองไทยนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานเพลงเนาะกับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของดอกออเนเดอร์ค่ะ เมียกกนะคะ ก็จะบินไปวันที่ 19 แล้วก็ไปโชว์นะคะ โชว์แรกก็คืออยู่ที่ Big Island Kona นะคะ ก็คืออยู่ฮาวายนะคะ โซนนั้นจะเป็นฮาวายนะคะ ก็อยู่ที่ร้านไทยรอเยอร์คาเฟ่นะคะ เป็นกำลังแรงใจไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปซื้อตั๋วกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ โชว์แรกวันที่21เดือนเมษายน67 ค่ะ ร้านไทยรอเยอร์คาเฟ่ไทยรอเยอร์คาเฟ่นะคะ แล้วก็อาทิตย์ถัดไปนะคะ วันที่ 27-28 นะคะ อยู่ที่ร้านเอ้ยไม่ใช่ร้าน อยู่ที่เมืองนะคะ อยู่เมืองวินเชสเตอร์นะคะ อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ วัดลาวรัตนมงคลนะคะ ก็อยู่ที่ แคลิฟอร์เนียนะคะ เมือง วินเชสเตอร์ รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ดอกอ้อนะคะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น สงกรานต์ไม่ใช่สงกรานต์ festival นะเขาบอก New Year Festival แมนบอกเขาเอิ้น festival นะคะ New Year Festival นะคะ บอกภาษาอังกฤษบอกใครถนัดปันใดนะคะ แต่ว่ากะอยากได้กำลังใจเนาะค่ะจากพี่น้องเด้อไปให้กำลังแรงใจดอกอ้อด้วยนะคะ อยู่วันที่ 27 28 นะคะ โชว์ครั้งถัดไปอาทิตย์ต่อไปนะคะ ก็คืออยู่เมืองวินเชสเตอร์ รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ อยู่ที่วัดลาวรัตนมงคลนะคะ เจอกันแน่นอนนะคะ
พี่น้องไปนานแค่ไหน
ก็น่าจะ 6 เดือนนะคะก็ประมาณนั้นนะคะ 6 เดือนค่ะ
ก็แสดงว่า6 เดือนก็คือจะมีไปเล่นคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือ แจ้งไปเท่านี้ก่อนแต่ว่าต้องติดตามนะคะ ว่าดอกอ้อไปเล่นรัฐไหนบ้างนะคะ ก็จะทัวร์อเมริกาเกือบทุกรัฐนะคะ
พี่อ้อรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราได้แบบโกอินเตอร์ไปเลย
รู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่นนะคะ ต้องบอกว่าขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ แล้วก็สถาบัน ตาม วัดนะคะ แล้วก็คือตัวจริงๆของพี่ดอกอ้อน่ะเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้ว ก็อยากไปขยายโอกาสขยายวัฒนธรรมประเพณีของคนลาวคนไทย อยากให้คนลาวคนไทยที่ไปทำงานอยู่ที่โน่น จากการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เราก็จะมีผลงานเพลงลูกทุ่งหมอลำเพราะมันสื่อความรู้สึก สภาพจิตใจ สภาพความเป็นอยู่ของบ้านเราบางคนไปอยู่ที่โน่นไม่เห็นความเป็นธรรมชาติหรือความแบบเป็นบ้านๆที่บ้านเรา แต่ว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนเพื่อที่จะไปถ่ายทอดประเพณีวัฒนธรรมให้กับคนไทยคนเราได้ชมได้ดูกันจะได้หายคิดถึงบ้านนะคะค่ะ
การที่เราเคยเจอแบบอยากจะถามถึงแบบไป world tour หรือไปคอนเสิร์ตเนี่ยเคยเจอเหตุการณ์ แปลกเลยแปลก
ถามว่าเหตุการณ์แปลกๆก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ด้วยความที่แบบว่าเราก็ต้องมาแบบระมัดระวังจากของอย่างคนแบบเมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะค่อยๆพูดแล้วก็จะบอกอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็จะมีเทคนิคในการใช้คำพูดกับเขาก็จะไม่มีอะไรมากมายแต่ก็ทุกคนก็น่ารักแล้วก็ให้เกียรติเราประมาณนี้ค่ะ
เหมือนไปต่างประเทศครั้งนี้ไป world tour ครั้งนี้เหมือนแบบไปพักผ่อนกันเหมือน
ก็ไปชาร์จแบตนะคะไปชาร์จแบตก็คือจากโลกที่บ้านเรามันร้อนมากแล้วที่นู่นอ่ะมันเป็นเมืองที่เมืองหนาวเมือง snow ลงหิมะลงอะไรเงี้ยก็จะมีความสุขในการชาร์จแบตกับอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยก็จะไป relax วันไหนที่ไม่ได้ไปทำงานเราก็จะอยู่แบบ relax เนาะชาร์จแบตเติมพลังอะไรเงี้ยก็อยากเอาความสุขตรงนั้นมามอบให้กับทุกคนด้วยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเวลาไปเนี่ยจะไปรัฐไหนหรือไปสถานที่อะไรยังไงเดี๋ยวดอกออสิท้ายวิดีโอหรือไลฟ์สดให้พี่น้องเบิงเด้อติดตามดอกออทั้ง Facebook Fanpage ดอกออเด้อจ้า
ก็เรียกว่าเอาความคิดถึงไปให้แฟนๆที่นู่น
ใช่บางคนที่อยู่บ้านเราเขาไม่ได้เห็นแต่เราน่ะไม่ได้รวยไม่ได้ดังแต่เราได้ไปอยู่ที่โน่นแล้วได้ไปเห็นบรรยากาศที่โน่นก็อยากให้คนบ้านเราอ่ะที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเมืองลาวเนี่ยได้เห็นความเป็นแบบเมืองอะไรเขาเรียกเมืองฟรีดอมอ่ะเมืองที่แบบอิสระภาพในการใช้ความคิดในการใช้ชีวิตเป็นอยู่อะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะค่ะ